สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน แล้วก็สบายดีเป็นอย่างพี่น้องทางฝั่งลาวและฝั่งไทยสุผู้สุคนเมื่อสมองสบอนนะครับเด้อ มื้อนี้พบพ้อกับช่างโรจน์คือเก้าครับ พิกัดก็อยู่ที่สำนักงาน YouTube Land ดินแดนไอ้น้องสองฝั่งโค้งเด้อครับเด้อหรือว่าโคกหนองนาเขยลาว และก็บ่าวนิพนธ์นั่นเองเด้อครับเด้อ พบพ้อกับช่างโรจน์มื้อนี้มีแขกพิเศษครับ สิเป็นผู้ใดนั้นติดตามชมกันเลยครับ โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้ สวัสดีปีใหม่ครับผม
สวัสดีปีใหม่คือกันครับ
บ่ได้พบพ้อกันหลายเดือนเนาะ
โอ้โดนเลยครับ
อือหื
สามสี่เดือน
อ มื้อนี้
วันนี้มาแวะอ้ายซ้ายครับ แต่ว่าอ้ายบ่อยู่ดอกอยู่แต่พี่นางครับ
โอ้ เพิ่นทันได้มาเนาะ
แม่นครับผม
โอ้
มีเมนูซื้อเนื้อมาต้อน
ป๊าดโถพู้นน่ะ
โอ้ย เนื้อร้านนี้งามงามเนาะ
แม่นบ่
ใส่ดีเว้ยปั๊บเขาเจ้าตามให้ได้ครับว่าพุ่นนะ
อื ม โอ
คัก้คักคัก
เมนูหยังน้อมื้อนี้เนาะ
วันนี้ครับสิเฮ็ดซอยจุให้สาวลาวกินบ่ได้มาผู้เดียวเด้มื้อนี้
โอ้ ฮ้วยแม่นบ่
ว้าย
ป๊าดโถคือมีสาวลงสาวลาวมานำ
พาสาวลาวมาแวะมาเยี่ยมมายามเลยครับนี่
ป๊าดโถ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 
นางเอกดังครับ ที่พี่น้องเคยเบิ่งกันละว่า
อืม โอ
บ่าวเอเป็นอะไรกับน้องเขานะครับ
้ ครับ อื
มื้อนี้น้องเขามามานำครับ
ม โอ้ โอ้วาส
เดี๋ยวสิได้เห็นครับ
วาสนาช่องเอ่อวิโรจน์พาเพลินตั่วซั้นเนาะ <laughs> เออ อันนี้เฮ็ดหยังนี่ตำ
ตำ ตำข้าวคั่วกันครับ พี่นางว่าโอ้ได้ขั่วข้าวคั่วครับ
โอ้ตำข้าวคั่ว อ
ข้าวคั่วกับข้าวคั่วไก่น้อยมาเนี่ยครับข้าวไก่น้อยมานะครับเนี่ย
ืม พู้นน่ะ ป๊าดโถ อื
เขามาแต่ลาว
ม อืม ได้การได้การ
จากนั้นสิให้นางเอกมาซอยเนี่ยซอยหยังให้
<laughs> โอ้
ให้กินครับ
อืม จั่งพบพ้อกับนางเอกเพิ่นเนาะ
ครับ
ไส
เป็น
โอ้ย อะไรเนี่ย
ว่ายิ้มว่าแย้ม
อืม
พอสิบ่ให้พักเลยว่ะ
เอ อ อิหยังเนี่ย
ไปเดี๋ยวสิพา
เออ
เฮ็ดซอยจุสุกินซอยไหมครับ
อิหยังเนี่ ย โอ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ย เนี่ย โอ้ย ปืนปืนใส่ปืนปืนยิงดู
นี่ร้านนี้ครับ
ปืนยิงดู ยิงปืนดู
พี่มันก็ยังขายอยู่เด้อพี่น้อง
ยิงดู ยิงดู
ขายอยู่ครับ
ปัง ใส่ยิงยิงทางนี้ ยิงทางนี้
ซอย
ทางนี้ทางนี้
ซอยเนี่ย
ยิง
เดี๋ยวสิจะไปปิ้นปรุงแก้วให้
ฮะ เอายิง ยิงเลย ยิงเลย
เป็นต้นตำรับในการปรุงแก้ว
ยิงยิง ยิงยังไหน ยิงยังไหนอ่ะ
โอ้
โอ้ พุ่นน่ะ
โหครับพี่น้อง
ป๊าดเถอะ เออ
อันนี้งัวนี่มันควายเลยนี่ควาย
อื ม ยิงปังเลยบ่ โอ
งัวเลย้
พุ่นน่ะ มีอีกกระบอกล่ะ โอ้โห พุ่นน่ะ อ๋อหันมาทางนี้นำแหน่ โอ้โห
ซอยจุซอยจุ
พุ่นน่ะ อื้อหือคักแท้หวา
อ่าซอยจุในประเทศไทยเรา
โอ้สบายดี
สบายดี
อืม พุ่นน่ะโอ้
กำลังจะเข้ากล้องครับ
อืม
ซอยกันผลไม้กับมือเรา
ผู้ใดน้อนี่บ่าวเอน้อแนะนำแหน่จักหน่อย
น้องตีน่าครับ้
<laughs> โอ นี่น้อน้องติน่านั่นน้อ อื
นี่แหละครับน้องตีน่า
ม
ตัวจริงเสียงจริง
โอ้
ตัวปลอมอยู่ในโทรศัพท์ครับ
อืมตัวจริงเลาขาวเนาะ
เอาบ่
ข่าวอันนี้
บ่แม่นอยู่ใกล้บ่อีกซื้อบ่
<laughs> โอ้มื้อนี้เพิ่น มีเมนูซอยจุเนาะ
ซอยจุซอยใจ
ป๊าดโธ่พุ่นน่ะ
แต่ว่าอันนี่สิให้อัน แม่ปิ่นน้องทีแอลครับเป็นคนปรุงให้ต้มเตรียมไว้แล้วเพิ่นเป็นต้นตำรับ
โอ้ อืม
ต้นตำรับในการปรุงแจ่ว
อืม
ซอยออกเนาะ บ่ซอยออกนี่นะ
บ่บ่
เออ โอ
เพิ่น้ว่าซอยอันว่าอีบอกเพิ่นซอยตอนน้อยโพดซั่น
อื
เพิ่นว่ากินน้ำสาวเวียงจันทน์
ม
สองคำเบิดว่าซั่นซั่นน่ะเนี่ย้น่ะ
โอ
เว้าไปมีกินตอนสำนี
โอ้ เนี่ย สองคำเบิด
<laughs> โอ้ สาวเวียงจันทน์นี่ผู้ใด
หมู่เพิ่นบ่
โอ้ สาวเวียงจันทน์หั่น
อ๋อเนื้องามขนาด
อืม
ซอยจุซอยใจ
ป๊าดโธ่
ลองกินด้วย
ไปสิไปกินได้บ่มีแก้วน่ะ
เนื้อใหม่ๆสดๆเลย
เอ้อกินตอนซ้ำนี้อีหลีน่ะบัดน่ะ
อืม ใหญ่โพดบ่
<laughs>
จะน้อยเอาเนาะสั่นคันบ่
เออมันก็ได้อยู่ ได้กินเลยสินะ
อีมันตอนน้อย
อืม
มื้อนั้นเพิ่นกินนั่น ซ้ำนี้กินสองคำซั่นติน่าวะ
ป๊าดโธ่
เว้าเว้า
กินโปมแท้ <laughs> อืม โอ้ทางนี้แม่ปิ่นกำลังปรุงแจ่วครับ
อืมเคี่ยวให้ก่อน
ต้นตำรับเด้บ่อันเตรียมแต่วัตถุดิบไว้ให้ครับแล้วเพิ่นเพิ่น
อืม อื ม
ต้นตำรับในการปรุงแจ่ว
อืม
เจ้าเพีย
อยู่บ้านเราผัดเฮ็ดแนวหนึ่งเด้เนาะ
แม่น
เฮ็ดแบบใดทางพุ่น
ใส่มะเผ็ดอันดิบ
อืมบักเผ็ดดิบ
โอ
ซอยๆเห็นเขาเจ้าเฮ็ด
้ อ๋อ ใส่พริกดิบติ อืม แต่ว่าใส่เพี้ยใส่หยังคือกันบ่
แม่น
โอ้
อืมผิดแต่ว่า ใส่มักพริกดิบเนาะ
ครอบครัวเรายังบ่ได้ครัวบ่
อืม
คั่วแล้วเอ้ยคั่วแล้วเห็น
เตรียมพร้อมแล้ว
ข้าวคั่วอยู่นี่
เขาใกล้หน่อย
เป็นจั่งใดนอนหลับดีบ่เมื่อคืนนี่
หลับดี
โอ้บ่ฝันบ่หยังเอาเลขเอาเบอร์บ่
บ่
ฝันดีบ่
อืม
โอ้บ่ฝันเลย
บ่ฝันหยัง
โอ้หลับอย่างเดียวเนาะ
เปิดแอร์อยู่บ่
เปิดก็
อืม <chuckles>
ของนั่นก็นอนดียามแลง
อืม
แต่ว่าตื่นอันเช้ามาต้องตื่นอ่ะ
แม่นบ่
ดวงอาทิตย์ขึ้นปุ๊บอายฮ้อนจากกระจกเบื้อเบื้อมา <laughs> ถึงเวลาแล้ว
<laughs> เออ
บ่ยอมตื่นคนเดียวติ
หาปลุกหมู่
<laughs> อืม
เคาะประตูตีหน้าแล้วตื่นตื่นหน้าตื่นหน้า
<chuckles> น้องติน่านี่มาเทื่อแรกเด้เนาะมาไทยเนาะ มาโคกหนองนานี่เนาะ
เที่ยสองครับ
เทื่อที่สอง
เที่ยสองครับเที่ย
บ่
แต่ว่าแต่ว่ามาบึงกาฬนี่เทื่อแรก
แรกที่ได้มานี่ครับ
อ๋อ
อันนี้อยู่สกลเลย
อ๋อ อืม เทื่อแรกที่มาโคกหนองนาเนาะ
ครับ
โอ
แต่เสียบว่าเนื้อโคตรงามอ่ะพี่น้องครับ
้ อื
เนื้อบ้านน้องพ่อเจ้าประจำครับ
ม พุ่นน่ะอาโถ่
งัวน้ำบ่งัวแท้นี่นะ
<chuckles>
ซอยเบิดบ่กินเบิดบ่
อืม
กินเบิดบ่ล่ะ
คือสิกินหลายแท้
กินเลย
จักหลายบ่หลายแต่เว้นมื้อมื้อวานบ่ซั่นเนาะกินข้าวอิ่มๆว่าสิบ่อยากกินเด็กมาไว้ต้มมาม่าอีกตัว
เออ
คืนแซลมอนนั่นที่นางใส่ไว้ไว้
<chuckles> โอ้
นำเกลี้ยงกึกตัว
<laughs> อืม <chuckles>
อืมนี่ละ
อืม
เสร็จแล้วเนาะ
ใส่ใส่
ป้า
ใส่เอิ้นบ่พอกินดอกซ้ำนี่
<chuckles>
อันที่กินดีๆนะ
ป้อนน้องนำหรอก
<chuckles> อืม
แล้วสิเอาไว้หาล้วนให้พี่ดุงหน่อยนึง
โอ้ หอมแล้วบาดนี้ซอยหอม
เอาทีน่าสามสิบ
อือฮึน้องติน่ากับอั่นแม่ปิ่นนี่โครงหน้าคล้ายๆกันเนาะ
อืม
<laughs> ว่าแม่นเอื้อยกับน้อง <laughs>
เป็นไง
ประมาณประมาณประมาณนี้
โอ้
อืม
แจ่วเราก็
แกงก็แซ่บ
เป็นอันที่เรียบร้อยแล้ว
ซีแม่มาไหนซีแม่มาไหนตีน่ากันได้แก้วแล้วนะ
อืม
ชิมเลยว่ะ
เป็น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 น่ะ
<chuckles> ปกติก็กินอยู่เนาะทางพุ่นเนาะ
กิน
ทางบ้านหั้น
กินกิน
อืม แพงบ่ราคาเนื้อทางพุ่น
มันเอาซื้อเท่าไหร่ตีน่า
โลแสนปลาย
ป๊าดโธ่
มันมันมันเอาไปซื้อเท่าไหร่
เอาเงินกีบ
แสนปลาย
ซื้อหยัง
ซื้อแสนหนึ่งเนาะ
อืม
แสนเท่าไหร่ซื้อซื้อเนี่ยน้องเขาเจ้าเขาเจ้าให้ซื้อเพียอีกครับ
เอา
เขาเจ้าบ่แถมเพียให้อยู่บ้านตีนาไปมัน
อ๋อแสนปลายนี่เป็นเงินไทยเท่าใดบ่าวเอ
สองร้อยกว่าโอ้ยสองบ่แม่นร้อยปลาย
สองร้อย
ร้อยไป
เดี๋ยวนี้
บ่
อ๋อ
ร้อยไป
เอ้า
คันตะกี้ผมไล่แต่ห้าแสนมันก็ง่ายง่ายปานหยังแล้วเดี๋ยวนี้มันมาหกแสนกว่าเนาะ
ถูก เออ อืม ถูกกว่าบ้านเราเนาะ มีบ้านเรานี่ตั่วซั้นเนาะ ขายแพงเนาะ
อ๋อเนี่ยเขาจะถึงได้หรอครับ ถึงตลอดตอนผมไปตอนนั้นเก้าสิบห้าพันกิน
อืม แม่นบ่ โอ้ อืม
แต่ว่ามันเป็นยังไงบ่ ซิมก่อน
อืม แซ่บคือเนื้อบ้านเราอยู่ตั่ว
เขาจะเฮ็ดควย
คือกันล่ะเนาะ
มุก คันคาเองแซ่บอยู่แล้วไปซื้ออยู่ตลาดแดงจึงครึ่งอยู่ตอนซื้อ
<chuckles> เออ
มาฮอดบ้านยังน้ำเต็มถุงเนาะ
โอ
จักเป็นยังไงค้รับตลอด
โอ้ เนื้อหั้น อืม
ตอนใหญ่บ่นี่
โอ้
มักใหญ่มักน้อย
เอาเสียงลงแน่เดียว
นี่นะ
อ่ะ
เป็นไดบ่าวเอ
อร่อย
อร่อย อืม
พี่น้องอยู่บ้านหิวแล้ว
แซ่บเสยเนาะ
ครับ เอาสักคำหนึ่งกันนะ
<laughs>
เดี๋ยวได้ใช้ตามอีกวันเดี๋ยวอาจจะไปเก็บผักกัน
อืม
เก็บมันตะไคร้กันเดี๋ยวนี้ไปพี่ดูก่อน ตะไคร้มีที่แบบเป็น
มีเยอะทั้งหลัง
อยู่อยู่นี่นะบ่
ทั้งหลัง
โอ้โอเค พี่ดูสิเขามาหา
อืม อ้าวพริกคือหน่วยงามแท้ พู้นน่ะ
มันขึ้นถามหากับพ่อเนาะ
นั่นน่ะ
อืมพู้นน่ะ
ถือว่าไป โอ้
แต่หน่วยอ้วนอ้วน
มันมันแพงอีหลีบอกพริกเนี่ยผมผมได้ถามเพิ่นดูสอบเพิ่นว่าร้อยสี่สิบบาทต่อโลครับ บ้านผมเขาเขาขายสี่สิบบาทนั่นเองครับ
แม่นบ่
อยู่สวนเนี่ยครับ
โอ
หมู่ผมปลูกเนี่ย้
อื
ป๊าดกินกำไรตั้งเป็นร้อยเนาะ
ม แพงแพงอีหลี
หมู่ผมเป็นเจ้าของสวนพริกครับ
โอ
ที่กัน้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
บ่
ที่ผมถ่ายรูปเลย
ผู้ผู้ใหญ่บ้านหนุ่มน่ะ
ครับ
โอ้ เลาคือได้เป็นตาหนุ่มแท้
ผมพักดันแล้วเนี่ยครับ
บ่ โอ้ว่ะ
เรามักพร้อมไป
บ่าวเอเป็นป๋าดันตั่วหนิ <laughs> โอ
เอียงละเทียว
้
เรียกปีไหนหน้านะ มันจะกระปุก
น้องติน่านี่ บ้านอยู่ อั่น แขวงใดเกาะ
บริคำไซ
บริคำไซ
อืม
อืม ใกล้เมืองหยังแหน่น้อบริคำไซนี่
ใกล้เมืองปากซัน
ปากซันปากกะดิ่งนี่บ่
อืมปากซันปากกระดิ่ง
เอ้า ใกล้บ้านแม่ปิ่นนี่ตั่วซะ
แม่น
โอ้ บริคำไซนี่ฮะ
ห่างกันบ่หลาย
อืม
ปากกระดิ่งก็ยังขึ้นบริคำไซ
บ่ ปากกะดิ่งนี่หั้น อืม บริคำไซนี่เป็นแขวงเนาะ แขวงนี่ถ้าเป็นเมืองไทยนี่ คล้ายๆกับอำเภอนี่บ่แม่ปิ่น
แขวง แขวงบริคำไซ คันเมืองจั่งเป็นอำเภอแล้ววะเนาะ
อ๋อ คันเมืองนี่จั่งอำเภอ
แม่น
จังหวัด
แขวงนี่ตำบลเนาะ
จังหวัด ตำบลบ่แม่นจังหวัด
อ๋อ เป็นตำบลเนาะ ตำบลบริคำไซ บรรยากาศเป็นจั่งใดน้อทางพู้นหนาวบ่ตอนนี้
หนาวอยู่
หนาวเนาะ หนาวลมบ่
แม่น
ลมแรง อืม ติดน้ำหยังแหน่บ้านเจ้า แม่น้ำปากกระดิ่งนี่ติดบ่
ติด
ติดน้ำปากกระดิ่งคือกัน โอ้ อืม แม่น้ำปากกระดิ่ง
หนาว
โอ้ อันนี้เป็นคันไทนา อืม เนื้อสดขนาด อืม ทางนั้นแม่ปิ่นสิเฮ็ดหยังน้อบัดนี้เนาะ
เจียว
อืม
เจียวซีฟู้ด
โอ้ มีแจ่วซีฟู้ดนำ อุ้ย อะไรครับ
อันนี้เราอย่าพาเด้อ
อะไรครับนั่น ฮะ อืม ตัวป่วนครับ เอิ้นน่ะ เอิ้นน่ะ เอ้ย
เอาน้ำให้กินได้ เอาน้ำให้กิน
เออ
น้ำให้เอ็นดู
เออ
น้ำแมะ น้ำเปล่าแมะ
เออ เออ
นั่นแหละฉันจับถึงแล้วอันนั้นแหละ
รู้เรื่อง รู้เรื่องเด้หั้น
คำเบิ่งบ่ไหนเย็นบ่เย็นบ่ เย็นบ่ล่ะ
รู้เรื่องเด้หั้นนั่น
เด้
เออ
อ
<laughs> ไปย้อนเสย
มาซีมือแม่เอง
ซิแม่ตีนั่น
อืม
ไอ้ซอยมันกัน
เจียวบุญเอาไหมเด้อ
เอาตะไคร้เม็ดอะไรก่อน
มือเลยเนาะ
บ่พอใด
ได้ถึงเฮ็ดสุกครับมามาไอ้ซอยนี่นะ
โอ้
ไม่หยัง
โอ
ติด้มันหน่อย
พุ่นน่ะ อื
เอาปิดปิดละเอียดสินาย
ม
คือมักกินมัน เด้อ
อืมไปจะได้มาเนาะเด้อ
อันนี้
ชิมรส
ใส่มือ
อืม เป็นจั่งใด
พี่น้องทางบ้านน้ำลายไหลน้ำมัน
<laughs> แซ่บอยู่บ่
ป้อนตากล้องเนี่ย
แซ่บ
โอ
เนื้อนุ่ม
้
ป้อนตากล้องน้ำเนี่ย
<laughs> โอ้ อืม โอ้โถพุ่นน่ะ อืม
โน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 
เราสิบ่ตึงอีบ่
โอ
โอ้เสื้องามแท้
้ แกงป่าครับ
สายอีฟเสีย
เรียบร้อย
ร้อยบาท ขนมริมโขง
อืม
สุดทั้งส่งทั้งเสียนะ
ถึกเนาะ
เท่าไหร่สามร้อยกว่าบาทนึงนะ
เออ
เปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวแต่อย่าลืมสังเกตโอ้
อ่า
สิไปออกงานเนี่ย
ของงานยัง
คาเฟ่ที่เขาติดต่อมาตอนจะบอกให้ฟังป่ะเนี่ย
แต่เบิ่งตีหน้าแต่งตัวดิ
มีคาเฟ่สิเลี้ยงเขาครับ
โอ
สิ้พาไปแวะกินเขา
โอ้มีรถแปลงอีกมื้อนี้นะ
ป้าเถอะ คาเฟ่ทางใดนอ
อยู่หนองคายครับ
ป้าโถ อืม
ชิมอีกจะบ่
ออกอีเวนต์อีกแล้วเนาะบ่าวเอมื้อนี้เนาะ
เดี๋ยวเอายกไปพุ่นยกไปพุ่นยกไปพุ่นไป
เนี่ย
บอกว่ายกไปฟังพุ่นเดี๋ยวอาซีเฮ็ดอันนี้ให้
อืม
เอาเอาแก้วลงไปมีดสีตก
ไม่ไม่ถูกอะ
มีอีวงอีเวนต์ออกแล้วเนาะคนดังเนาะ
ก็เจ้าติดต่อมาเมื่อคืนครับก็เจ้าฮูว่ามานี่เนี่ย
อืม โอ้
มาที่หน้าไป กับแฟนน้องเพื่อนไปซื้อแล้ว
อืม
ไปกินกาแฟฟรี
ทำทำท่าโอ้ เกรงใจครับเกรงใจครับเดี๋ยวพี่สิพาไป
เออ
เลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่ของรู้ครับโอ้เกรงใจครับเกรงใจครับดิในใจกะโอ้ อีกวะเนาะ
ไม่ใช่ มันกินตอนใหญ่นะ
อืม
เอาป้อนตะกล้องเนี้ย
อืมบลา
เรียก
อืม ก็พี่ดุงมาบ่
แม่นครับคือว่า
อืม โอ้ โอ้กินดีเนาะเราเนาะ
กินดูตอนใหญ่นะแซ่บ
<laughs> ทำใหญ่แซ่บ <laughs> อืม โอ้อันนี้จะเป็นเมนูสุกเนาะเราเอ๋เนาะ อืม มีดิบพร้อมมีสุกนำตัวนี่ เก่งแท้
ใส่แก้วนะครับ
มานั่งมีแล้วแม่ไหมกินแล้ว
รู้จักฮอดป่าไสป่าป่าอยู่ไส
แล้วมันที่ยาว
ไส ไส
เมื่อคืน
บ่แม
ก็ตีหน้าขี่รถไปบุดาฮอด
่น อืม
ต้นหอมบุดามาขึ้นนะ
ไสป่า
ไปเลาะซอก
ป่า
ไปรอลาดเพื่อสาว
ป่านี่ป่า โอ้
แล้วตีหน้าไปหาหมูหายังหาพี่น้อง
ไข่บ่แม่นไข่ ครับเมนูมื้อนี้ก็โอ้มี
ปิดเบิด
ตัวเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วแม่
ครบครับมีทั้งสุกทั้งดิบ
เที่ยงคืนเขาก็ปิดแล้ว
อันนี้สิเป็นสุก นี่สิเป็นแจ่วเนาะโอ้พุ่นน่ะ แซลมงแซลมอนก็มี พุ่นน่ะปลาไทยก็มีครับ
เปิด
ปลาไทย
<laughs> อันนี้อันนี้ปลานอก <laughs>
ฟังนี่ละมึง
ใส กิ่ง
ซีน
โอ้สิกิ่งบ่ กิ่งบ่ไล่ กิ่งบ่ไล่เด้อ <laughs>
นี่นี่
เอาละครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ ขอจบไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ เด้อที่เป็นกำลังใจให้ช่างโลดด้วยดีมาตลอดท้ายนี้กา มาที่วิ่งเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ